เช้าวันนี้ที่ดากจึงครับ เมื่อวานนี้ตอนผมมาถึงฝนตกนะครับ วันนี้หมอกเต็มเลยครับ นี่ที่พักเราครับ ที่นี่ครับ ดากจึงครับ เรือนพักสุภาพรครับ ในที่พักของเรา นี่8 โมงกว่าแล้วครับ หมอกยังปกคลุมเมืองอยู่เลยครับ เรือนพักสุภาพรครับ ที่นี่ดีนะครับ ก็มีร้าน ค้าขายของด้วยนะครับ มีขายของ มีร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟอยู่นะครับ สะดวกเลยครับ มี ร้านค้ามีกาแฟนะครับ ห้องพัก10 กว่าห้องครับ ด้านหลังของที่พักก็จะเป็น หนองน้ำใหญ่มากครับเป็น หนองน้ำประจำเมืองโอ้โหนี่ ส้มโอ ลูกเต็มต้นเลยครับ ไม่มีใครกิน ดอกสวยเลยครับ เป็นหนองน้ำนะเป็นบึงน้ำ ต้องเรียกว่าทะเลสาบดีกว่าครับ ตอนนี้หมอกลงมองไม่เห็นเลยนะครับ เป็นทะเลสาบใหญ่ครับที่ดักจึงนี่ตัวเมืองก็จะมีทะเลสาบ ใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าสายๆหมอกจางแล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูนะ เช้าๆครับอากาศเย็นๆแบบนี้ครับ ได้ข้าวเปียกครับ เขา จะเรียกว่ายังไงเดี๋ยวข้าวต้ม เป็นภาษาไทยก็ข้าวต้มนะครับ ข้าวเปียกร้อนๆ กาแฟ ร้อนๆนะครับ นั่งชมเมืองครับ กาแฟดักจึงด้วยนะครับเป็นกาแฟเมล็ดที่ปลูกที่นี่นะครับ เป็นกาแฟสด ฟินเลยครับ ข้าวเปียกผมแดงหน่อยนะผมใส่พริกลงไป <laughs> ราบคราบครับไม่เหลือครับคุณผู้ชม ขูดชามเลยครับ แดดออกแล้วครับ ฟ้าเปิดแล้วครับหมอกจางแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับเป็นสภาพ ทะเลสาบครับ กลางเมืองดักจึงเลยนะครับ สวยเลยครับ สวยเลยครับ นี่อยู่ หลัง เรือนพักเราเลยนะติดน้ำเลยนะครับ วิวดีมากครับ ทะเลสาบเมืองดักจึงครับ อยู่หลังเรือนพักเราเลยครับอยู่หลังที่พักเราครับ สอบถามได้ว่า ความกว้างใหญ่ประมาณ50เฮกตาร์ครับ เมื่อแสงแดดออกแล้ว แพ็คของเสร็จแล้ว ก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางกันต่อแล้วครับคุณผู้ชม แต่ก่อนอื่น ก็ต้องแวะมาถ่ายภาพ กับป้ายเมืองดักจึงตรงนี้ซะก่อนครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะไม่มี ภาพไปอวดเพื่อนๆนะครับ เราเลี้ยวซ้าย จากทางที่ออกมาจากโรงแรมนะครับ ขึ้น ทางลาดยาง มุ่งหน้าตรงไป ทางทิศตะวันออกครับ เส้นทางสายนี้จะเป็นเส้นทาง จากดักจึง ไปสู่ ด่านชายแดนนะครับ ด่านชายแดนลาวเวียดนามนะครับ โดยที่ฝั่งลาวจะชื่อว่า ด่านดากตะออกครับ เป็นด่านที่ติดกับ เวียดนามนะครับ และเป็นด่านที่สามารถเดินทางไปยังเมืองดานัง ของประเทศเวียดนามได้ ใกล้ที่สุดครับ เป็นระยะทางประมาณ 150 กิโลจากชายแดนครับ แต่จากการเดินทางของเราในครั้งนี้นะครับ ผมจะไปตามหา จุดหมายของผม ในการเดินทางมาดักจึงครั้งนี้ครับ ซึ่งก็คือตรงนี้ครับ บ้านรูปทรงแปลกตา หลังคาใช้วัสดุจากธรรมชาติ สวยงามแบบนี้ครับ ที่นี่ชื่อว่า ดากตะออกน้อยครับ ออกมาจากตัวเมืองดักจึง ประมาณสัก 11 กิโลครับ หมู่บ้านนี้ เป็นของชนเผ่าเตรียงนะครับ อย่างที่บอกแล้วครับว่าที่ดักจึงเนี่ย เป็นเมืองแห่งชนเผ่านะครับ บ้านของชาวเตรียงเนี่ย ก็ทำทรงหลังคาสูง มุงด้วยวัสดุที่เป็นหญ้าครับ ที่นับวันจะหาดูได้ยากขึ้นทุกวัน และตรงนี้แหละครับที่ ผมจั่วเอาไว้ตอนหัว ของคลิปว่า จะพามารู้จัก ชิราคาวาโกะครับ แห่งเมืองลาว ก็ตรงนี้แหละครับ บ้านหลังคาทรงสูง ทำจากหญ้านะครับ ใครที่เคยไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น ไปเที่ยวที่ชิราคาวาโกะก็คงเห็น บ้านที่ทำหลังคาสไตล์แบบนี้ครับ ต้องบอกครับว่าคลาสสิกมาก และนับวัน จะหาชมได้ยากขึ้นนะครับ ผมได้คุยกับ ชาวเผ่าเตรียงนะครับ ก็บอกว่า หญ้าที่จะเอามาใช้ทำหลังคาเนี่ย หายากขึ้นทุกวันครับ แล้ว คนก็ไม่ค่อยอยากจะทำกันครับ เพราะว่า หลังคายุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องหรือเมทัลชีตนะครับ ทำง่าย และอยู่ได้นานกว่าครับ แต่ไม่ใช่ว่าหลังคาหญ้าแบบนี้ จะอยู่ได้ไม่นานนะครับ เขาบอกผมว่าเป็น 10-20 ปีก็อยู่ได้สบายครับ โดยไม่มี น้ำฝน เวลาที่ฝนตกหนักๆ เข้าไปในตัวบ้านได้เลยครับ ถือเป็นความ คลาสสิก เป็นความงดงามของ การสร้างบ้านแบบชนเผ่า ที่ดากจึงนี่ครับ ใครจะไปใครจะมาดากจึง นี่ก็เป็นอีกจุดหมายหนึ่งครับที่ หลายๆคนต้องการจะมาตามหาครับ เมื่อก่อนเนี่ย การจะเข้าถึงตรงนี้นะครับ ไม่ง่ายนะครับคุณผู้ชม วันนี้ ถนนดีแล้ว ลองแวะมาเที่ยว มาชม บ้านของชาวเผ่าเตรียง ที่ดากจึงกันครับ ชิราคาวาโกะแห่งเมืองลาว เราย้อนกลับมาครับ ที่ตัวเมืองดากจึงครับ ตรงนี้คือ สามแยก ที่ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปเรือนพักของผมเนาะ ก็เลี้ยวซ้ายมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้องบอกว่าเป็น center ของเมืองดากจึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานราชการครับที่ชาวลาวเขาเรียกว่าห้องการนะครับ เป็น ชุมชน หมู่บ้าน ตลาด ก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือตัวเมืองดากจึงครับ ผมปล่อยคุณผู้ชมให้ได้ชม ภาพตัวเมืองดากจึงกันยาวๆแบบลองเทคนะครับ ให้ได้ชมสัมผัสกับ เมืองดากจึงกันครับ จะเห็นได้ว่า ตัวเมืองดักจึงนะครับ อยู่บนพื้นที่ที่ผมแจ้งว่าเป็นไฮแลนด์นะครับ มี landscape ที่สวยงามครับ เมื่อผ่านช่องเขานี้แล้ว เราก็เริ่มออกจากชุมชนแล้วครับ ขับมาตามทางเรื่อยๆ วิวทิวทัศน์ก็ยังสวยงามครับ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปขากลับนะครับ จาก ดักจึง สู่เซกองครับ ก็เลยจะให้คุณผู้ชมได้ชมว่า จากคลิปที่แล้ว เป็นวิดีโอขามาแล้วก็ตอนปลายก็ฝนตกนะครับ ไม่ได้ภาพเท่าไหร่ ขากลับจะสวยงามขนาดไหน ก็ พาคุณผู้ชมไปชมกันครับ ออกมาได้นิดเดียวนะครับ มาถึงหมู่บ้านนี้ก็จะเห็นว่า มีบ้านชนเผ่าอยู่ริมทางเลยครับ สร้างไว้ ต้อนรับผู้ที่เดินทางมาถึงดักจึงครับ ก็สวยงามครับ แวะชมกันสักนิด พี่ๆเขาเห็นว่าผมกำลังถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายภาพอยู่ ก็อุตส่าห์มาไล่น้องวัวให้นะครับ ต้องขอบคุณมากเลย เก็บภาพกันเล็กน้อยแล้วก็ไปกันต่อครับคุณผู้ชม เส้นทาง จากเมืองดักจึงสู่เซกอง จะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวตามไปชมด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ และสำหรับในหลายๆคลิปครับ จะมี หลายๆท่านคอมเมนต์กันเข้ามาครับว่า เส้นทางนั้นเส้นทางนี้ มีรถโดยสารเดินทางไหม ตรงนี้ครับ ผมให้ท่านชมครับ รถโดยสารคันสีน้ำเงินที่อยู่ข้างหน้าเรานี่ครับ เป็นรถดักจึงเซกองนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านที่อยากจะเดินทางมา ที่ดักจึงนี่ก็สามารถ หารถได้จากเซกองนะครับ เป็นรถโดยสาร ส่วนวันละกี่เที่ยวเนี่ย ต้องไปถามที่ท่ารถที่เซกองนะ ว่าผมอะ ขี่มาเอง ลองดูครับ ในทุกเมืองครับไปที่ท่ารถก็จะได้ ทราบว่ามีรถไปเมืองนั้นเมืองนี้ไหมนะครับ เราสอบถามได้จากที่ท่ารถเมืองนั้นๆเลยครับ ส่วนใหญ่จะมีครับ มาถึงตรงนี้ครับ โค้งสามชั้นสุดสวยของผมนะครับ ที่เมื่อคลิปที่แล้ว ก็พาคุณผู้ชม มาแวะจอดแวะชม ตรงนี้ครับแล้วก็มี คุณผู้ชมหลายท่าน ชื่นชอบ จุดชมวิวตรงนี้มากครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่า สวยจริงอะไรจริงนะครับตรงนี้ วิวตรงนี้นี่ เห็นภูเขาเทือกเขาอันนำกว้างไกลสุดสายตาครับ ครั้นว่าจะไม่ตัดมุมสวยๆแบบนี้ ให้คุณผู้ชมได้ชมกันก็ เสียดายครับ นี่ขนาดตัดแล้วก็ยัง ใช้เวลาหลายนาทีครับ เรามันสายเดินทางท่องเที่ยวด้วยการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ ชื่นชอบความสวยงามความงดงามของระหว่างทางแบบนี้แหละครับ เป็นความสุขของการเดินทางครับ สวยก็จอด เมื่อยก็พัก สนุกนักก็ให้ขี่ต่อครับ แต่ทุกอย่างก็ต้องอยู่บน พื้นฐานของความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมชมกัน เรื่อยๆครับ คลิปนี้พูดน้อยหน่อย ชมวิวเยอะหน่อยนะครับคุณผู้ชม ผ่านช่วงโค้งสามชั้นมาครับ ถนนก็จะพาเราลัดเลาะไปตามภูเขานะครับ ลดระดับลงมาเรื่อยๆครับ เปิดวาร์ปมาถึงสะพานแห่งนี้ก็คือสะพานมิตรภาพที่เซกองนะครับ เรา มาถึงเมืองเซกองกันแล้วครับ ในคลิปที่แล้วผมก็พาคุณผู้ชม ข้ามแม่น้ำเซกองที่สะพานนี้แหละครับ แต่คราวนี้นะครับให้คุณผู้ชม วิ่งตรงไปเลยครับ วิ่งตรงตามทางนี้ไปให้สุดครับ ทางจะไป บรรจบกับถนนหมายเลข 16 ครับ เพราะว่าทางหมายเลข 11 ที่มาจากอัตตปือนั่นน่ะ มันสุดที่เมืองเซกอง แล้วจากเมืองเซกอง ไปทางท่าแตง นะครับ มันคือสาย 16 ครับ มาถึงตรงนี้ครับ นี่ก็คือเมืองท่าแตงครับ เมือง ที่จะเป็นเมืองต้องบอกว่าเป็นเมือง สุดท้ายนะครับ ที่วงเวียนแห่งนี้ครับ ข้างหน้าเรา ตรงนี้คือเมืองท่าแตง ด้านซ้ายเป็นตลาดท่าแตงนะครับ เดี๋ยวจะเห็นว่าเป็นวงเวียนมีป้ายบอกวายซ้ายวายขวา แยกนี้วงเวียนนี้ไปทางขวาคือไปแขวงสารวันครับ ที่วงเวียนแคนนี่เราเลี้ยวซ้ายครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าขึ้นสู่ ที่ราบสูงบริเวณครับ ที่เมืองปากซ่องนั่นเอง ผมเลือกที่จะ ไม่เลี้ยวซ้ำทางเก่าก็คือ มาขึ้น ที่เมืองท่าแตงนี่ครับ แต่ฝนก็ตั้งท่ารอรับเราอยู่บนปากซ่องครับ ยังไม่ทันจะถึงปากซ่องดีเลยคุณผู้ชม เปียกอีกแล้วครับท่าน ขึ้นมาถึงแยกปากซ่องครับ จำได้ไหมครับเราลงไปอัตตปือก็ แยกนี้นะครับที่เป็น Y 3 ทาง ตอนนี้ เราขึ้นมาจากทาง ด้าน ขวาสุดนะครับเราลงไปอัตตปือเราลงไปจากทางด้านซ้ายสุดนะครับ ก็ มาขึ้นกับถนนสาย 16E ก็คือถนนสาย 16 นั่นแหละครับ วิ่งตรงๆยาวๆลง จากที่ราบสูงบริเวณนะครับจากปากซ่องลงไปปากเซ วิ่งตรงอย่างเดียวครับ มาผ่าน โรงงานกาแฟดาวตรงนี้จำได้ไหมครับ มาถึงโรงงานกาแฟดาวนี้ใกล้จะ landing ลงพื้น ระดับภาคพื้นของปากเซแล้วนะครับ เดี๋ยวจะผ่านแยก บาเจียงลงมาจนถึงตรงนี้ครับไฟแดงนี้คือแยกสายใต้ ที่เรา ขึ้นมาจาก กัมพูชานั่นแหละครับ แยกนี้ทางซ้ายนั่นครับ จำได้ไหมครับถ้าจำไม่ได้ ลองย้อนไปดูคลิป ที่เราขึ้นมาจาก กัมพูชา ขึ้นมาที่ปากเซกันนะครับ ยิงตรงมาเลยครับมาถึงตรงนี้ครับตลาดปากเซครับวงเวียนนี้ ถ้าเราไปทางขวา เราก็จะเข้าไปที่ ตัวเมืองปากเซนะครับ ตรงไปก็ไปตัวเมืองปากเซได้ไปตลาดดาวเฮืองนะครับ ผมก็จะวนมาทางซ้ายนะครับ มาเพื่อข้ามสะพานมิตรภาพ ลาวญี่ปุ่น ปากเซแห่งนี้ครับ สะพานที่ หลายๆคนรู้จัก หลายๆคนเคยผ่านนะครับ หลายๆคนที่ เดินทางจากเมืองไทยมาเที่ยว ปากเซจำปาสัก ก็ต้องข้ามสะพานนี้แหละครับ สะพานที่ มี ภูเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง บนภูเขาแห่งนี้ก็คือภูสะเหลาครับทางด้านซ้ายนี่ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ด้านบนนั้นนะครับสีทอง เป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยม ของคนที่จะมาชมวิว เมืองปากเซไม่ว่าจะเป็นยามเช้าหรือยามเย็นครับ มุ่งหน้าตรงด้วยถนนเส้นนี้ครับ ออกสู่ ชายแดนไทย ที่ด่านวังเต่าครับ ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ย จะต้องมา ส่งเอกสารนะครับ แต่วันนี้ ไม่ต้องแล้วทั้งขาเข้าและขาออกนะครับ ให้คุณผู้ชม ขับผ่านไปได้เลยครับ วันนี้ด่านวังเต่า ได้ รวมพิธีการ ข้ามแดน ไม่ว่าจะเป็นของรถของคน พิธีการศุลกากร เสร็จอยู่ที่เดียว ตรงพื้นที่ด่านใหม่ ที่จะเข้าไปทางซ้ายนี่แหละครับ One Stop Service ง่ายดายสะดวกมากครับ ใครจะมาเที่ยว ที่ด่านวังเต่า ตรงนี้ก็ให้ทราบเลยครับว่าวันนี้ รวมอยู่ตรงนี้ที่เดียวแล้วนะครับ เราขับมุ่งตรงเข้าไปที่ หลังคาสีเทาตรงนั้นเลยครับ ทางด้านขวาหลังคาหลายๆชั้นนี่จะเป็นเรื่องพิธีการผ่านแดนของ คนนะครับแต่ถ้าท่านขับ พาหนะมา อยู่ที่หลังคาสีเทานี่ที่เดียวครับไม่ว่าจะรถไม่ว่าจะคน ทำตู้ตรงนี้เสร็จหมดทุกอย่าง แล้วก็ขับรถผ่านไปได้เลยครับ ในด่านเราถ่ายไม่ได้นะแต่ผมอธิบายให้คุณผู้ชมฟังอย่างเมื่อสักครู่นะครับ ทำเสร็จตรงนี้ ก็ขับรถมาครับ เรากำลังจะ กลับเข้าสู่ประเทศไทย ที่ด่านช่องเม็ก เห็นหลังคาแหลมๆสวยๆตรงนั้นแหละครับ เดี๋ยว เราผ่านรั้วสุดท้าย ตรงที่มีปล้อมขาวๆนี่นะครับ ผ่านมาตรงนี้ เราก็กลับเข้ามาสู่ ชายแดน แผ่นดินไทยของเราแล้วครับ ที่นี่คือด่านช่องเม็กครับ สำหรับการเดินทางในทริป ลุยเดี่ยวขี่เที่ยวลาวใต้ของผมในรอบนี้ ก็ จบตรงนี้นะครับ การดำเนินการพิธีการก็ตรงนี้แค่นี้นะครับ เรามีพาหนะเราไม่ต้องเข้าไปข้างในอาคารนะครับทำ2ตู้เสร็จเรียบร้อย เสร็จถ้วนกระบวนความครับ กลับบ้านแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน อดใจรอกันนิดนึงนะครับ และอย่าลืม กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ให้เราเป็นกำลังใจให้เรา ทำวิดีโอให้คุณผู้ชมชมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ